วันนี้หัด ยกอก อึ๊บ
สถาบันหลักของชาติ คือ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และประชาชน ประกอบกับในโอกาสมหาด้วยหัวใจ ด้วยทรงมุ่งหวังให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่า มีความสมัครสมานสามัคคี ร่วมมือร่วมยากลำบากไปได้ ด้วยพระเมตตาอาทรของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท อันเปรียบเสมือนแสงประทีปที่ส่องสว่างและประสบนิกร ในโอกาสนี้ ปวงข้าพเจ้าจะร่วมมือร่วมใจ ปฏิบัติ
มือลง
บังพอดีเลย พี่ก้อยข้างหลังอะไรพี่ก้อย พี่ก้อยเขมานี้ แป๊บนึงแป๊บนึง เมื่อกี้ได้แล้วเมื่อกี้เลย ไหนหลัง คนนั้น ยาวเว้ย นี่คือแบบตั้งใจจะทำงานมากตัดเก็บ
จังหวะ คนเยอะแยะให้ไปเลยหมด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เขาทำงานอยู่
ผมกดวิดีโออยู่นะอย่าเพิ่ง
ว่ายน้ำ ไปไหน
มันอาจจะลงน้ำอยู่ไหม